สุขสวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆเนาะมาหมาดใหม่อีกเลย <laughs> มาหมาดใหม่เนาะพี่น้องเนาะกล้องหน้า มันงามนะพี่น้อง เอาละครับเนาะ สิพาพี่พาน้องย่างเลาะเอื้อยเพิ่นก็มายาม มาแต่กทมเนาะเอื้อยดารินเพิ่นมายามพี่น้องมาเยี่ยมมายามวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนก็มายาม พี่ยามน้อง เนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวพี่พาน้องเลาะเบิ่งบ้านพักที่หม่องพาเพิ่นมาพักเนาะพี่น้องเนาะ แต่ร้านก็บ่เคยมาพักเทื่อดอกบ้านตัวนี้แต่ว่าไกลไปไกลมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยพาพี่พาน้องมาพักพาเพิ่นมาพักเนาะพี่น้อง เอา ไปพี่น้องเลาะเลย
บรรยากาศดีๆอ่ะ ดีเลย
บรรยากาศตอนเช้านะพี่น้องเนาะเขาเอื่อยดาริน เพิ่นได้ไอ้หาไก่แพง
Good morning นะคะ Good morning ค่ะ ทุกทุกๆคนทุกทุกๆท่าน
ครับ
มาเที่ยวเมืองลาวนะคะ เมืองลาวบรรยากาศดีดียามมื้อเช้าค่ะบ่บ่คืออยู่กรุงเทพค่ะอยู่กรุงเทพนี่วุ่นวาย
ไก่ขันตีสี่
ไก่ขันตีสี่
นาฬิกาปลุก
มานาฬิกาปลุก
<laughs> อัตโนมัติ
ตื่นขึ้นมา เดินชมวิวโอ้ยบรรยากาศนี่ดีคักค่ะ มาเด้อค่ะ
ครับ
เด้อมาเด้อหน้าเป็นเปลี่ยนนี่ล่ะ <laughs> บ้านได้แต่งตัวหน้าบ่ได้อาบ
<laughs>
กินกาแฟน้ำกันจ้าทานกาแฟน้ำกันทุกๆคนจ้า
ตอนเช้าเนาะ
ตอนเช้า บรรยากาศดีดีมาเด้อมาเที่ยวเมืองลาวเด้อ บ้านพี่เมืองน้อง เพิ่นต้อนรับดีดีตัวจ้า เพิ่นต้อนรับดีทุกคนจานลอยก็ไปหับถึงตอหม้อเลยเมื่อวานเนี่ย มาหับไปไปกับน้องสามกับน้องสาวหลากับหลานสาวสุธิรักแล้วก็ จานลอยน้องไส้ไปหับเมื่อวานนี่ มาหอดตลอดปลอดภัยค่ะ มาหอดตื่นเมื่อเช้าตื่นตีสามครึ่ง มายางอู้บรรยากาศดีคักบ้านเพิ่น สดชื่นอย่างคักเลย มาค่ะ มาทานกาแฟน้ำกันด้วยจ้า มาจ้า
แรงพุ่นแหล้วลงวงดนตรีพุ่นแหล้วเนาะ
มาแรงวงดนตรี ขึ้นเวทีร้องเพลงพร้อม
<laughs> แรงพอกันพี่น้องแรงพอกัน
มาแรงพ่อกันได้อจ้า มาแรงพ่อกันพ่อกันจ้า
พี่น้องเอื้อยเพิ่นมายาม ไอ้ฮักเพิ่นมายามนะพี่น้องเนาะมาเล่นน้ำ พาเพิ่นมาพักอยู่นี่ อยู่ใกล้ๆกับงานเลยพี่น้องก็บ่ไกลออกจากงานนี่ก็ประมาณ กิโลหนึ่งหรือว่า บ่ฮอดกิโลดอกพี่น้องเอ้ยเนี่ยเสียงตรงๆอยู่นั่นแม่นเหรอพี่น้องเอ้ย เด้อๆ อยู่บ้านพักเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นแต่งโอ้ยแต่งสวนงามอยู่ที่นี่ บริเวณนี้ อาบตอนเช้าพี่น้องพาพี่น้อง ขึ้นมามีเมื่อคืนนี่ก็เลยพักเนาะพี่น้องเนาะ ได้พักผ่อน อู้ยห้างนกพี่น้อง มีห้างนกมีนกโอ้ตอนเช้า พี่น้องเนาะ อ่ะ ภาพมันบรรยายเองนะพี่น้อง ตอนเช้า ตอนเช้าพี่น้องนี่แหละอยู่บ้านพักนี่ละคนเอ้ยบ่แม่น เพชรโศกไส้นะพี่น้องเนาะ ซุมเอื้อยก็เพิ่นก็พุ่นล่ะตื่นแต่เช้าเลยได้ลิ้นเนาะคนตื่นแต่เช้า เสียงนกเสียงกาเสียงหนู ตื่นแต่เช้าพาพี่พาน้องเลาะเบิ่ง เก็บภาพบรรยากาศมาพี่น้องเนาะบ้านพัก นี่ล่ะเป็นบ้านพักพี่น้องเอ้ยก็อยู่ประมาณนี้ มีวันเกียรติหนังสือก็ตื่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่เช้าๆ เมื่อก่อนเพิ่นตกแต่งงามเลยพี่น้องช่วงหลังนี่เพิ่นปรับพื้นพื้นใหม่ แล้วเพิ่นเฮ็ดสวนหยังเนาะอยู่นี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดสวนหยังล่ะพี่น้องเอ้ย ของนั่งเล่นนั่งเย็นชิวๆ ต้นหยังนี่นี่เนาะพี่น้อง โอ้ต้นขะยุงตัวนี้ บ่แม่นดอกต้นดูนี่ เนาะ เดี๋ยวเป็นวันพักเพิ่นก็เปิดให้คนมาเช่า เป็นมื้อ ตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ เอ้ยเพิ่นว่าเยี่ยมมายามเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยดารินเพิ่นมาว่านนี่การลอยเพิ่นก็ไปรับเอา ต้นหุ่งพี่น้องอุ้ยต้นหุ่งนี้เขาเป็นอันนี้ พี่น้องหมากมัน เออแปลกแต่จริงพี่น้อง ต้นมะละกอขนาดใหญ่นะพี่น้องเนาะแต่เป็นงามมะบ้านเฮาบ่มีนะ ต้นเป็นงามแล้วนี่ แล้วก็เห็นนี่แหละพี่น้องโอ้ ปลาจะกูดตัวนี้ มะละกอนะพี่น้องเนาะ เคยมีอยู่พี่น้องทางบ้านพี่น้องเคยมีอยู่บ่นี่ ต้นเป็นหมากนั่นนี่มะละกอนี่ ต้น หุ่ง เจ้าเพชรสมตำกันนี่ล่ะพี่น้องตำหุ่งกันนี่ล่ะ เสียงยังยังมันเสียงอยู่วัดเดี๋ยวพี่น้องเฮาสิไปลงมื้อแลงแหละเฮาสิไปเล่นดนตรีมื้อแลงเพิ่นกำลังเปิด บริจาค <laughs> นะครับเนาะโอ้ต้น โอ้บ่เคยเห็นแต่เทื่อพี่น้องเป็นแนวนี้หาก็เห็นนี่แหละพี่น้องใหญ่แท้พี่น้อง เออ อ้าวต้นสะเดาเนาะพี่น้อง ก็เกิดกลางปูนเลยเด้อไดพี่น้อง เนี่ย มันขยายบ่ได้มันก็เลยเป็นอันนี้โอ้ยแม่นต้นสะเดาบ่แม่นต้นกลางของเกิด เกิดขึ้นมาได้จังไดพี่น้อง แปลกแต่จริง เนี่ยมีเบียร์มีเบียร์หน่อยอีกพวกพี่น้องนี่ นี่พี่น้องนี่นี่ พี่น้องนี่เนาะ ที่มีเบียร์น้อยๆอีกมากเลย นี่คือต้นใหญ่พี่น้องนี่ต้นใหญ่มัน เนี่ยพี่น้องให้พี่น้องเห็นต้นใหญ่มันนี่ พี่น้องเนาะนี่ต้นใหญ่มัน เนี่ยต้นน้อยมันมีหนอแหนงมันออกมา นี่พี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเห็นคักๆเนาะเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นสิโบกปูนอันอ้อมไว้เด้ นี่พี่น้อง ไม่ว่าเพิ่นสิโบกปูนอ้อมไว้บ่แม่นบ่ได้แม่นโบกปูนเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องได้เห็นนี่ล่ะตัวนี้ แปลกแต่จริง <laughs> พี่น้องเนาะ เออหลังจาก เห็นต้นบักหุ่งใหญ่นั่นน่ะนะเป็นนั่นน่ะแล้วมาเห็นต้นกลางของพี่น้องเอิ้นต้นกลางของบ้านบ้านบ้านเอิ้นต้นกลางของ พี่น้องเนาะ เออแปลก ขึ้นอยู่ในปูน อยู่ในปูนนะพี่น้องเนาะ อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องบ้านพักกันนะ นี่แหละ อยู่ประมาณนี้ พอพี่พ่อน้องเลาะเบิ่งบ้านพักพี่น้องตอนเช้าๆบรรยากาศเช้าๆพี่น้องเอ้ย เสียงนกเสียงหนูสปปลาวเฮานี่ล่ะ เนาะพี่น้องเนาะเลยเรื่อย เรื่อยลุกมานั่งเล่นมาล้มกันมาคุยกันนี่ล่ะ อ่ะ คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิสรุปสรุปไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอขอบอกขอบใจไปทาง เอฟ ซี เพราะว่าฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่อยู่ต่างประเทศ หรือผู้ที่ไปทำงานอยู่กทมเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกาย สุขสบายดี